จะมาเล่นเกม ไหนว่าจะไม่แกงกันกับเครื่องช็อตไฟฟ้าเกนะครับผม
แผนจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้ใช่หรือไม่
ชอบเพลงที่แจ็คกี้ส่งมาไหมครับ
ทำเพลงเสร็จไปกี่เพลงแล้วครับ
เซนเซอร์นะครับเซนเซอร์เซนเซอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mint Magazine ผมแจ็คกี้ครับ
ปอเช่ครับ
เติร์ดครับ
ตอนนี้นะครับอยู่กับพวกเรานะครับกับ
อ๋อ ไม่พูดเองตอนซ้อม <laughs> ก็โยน
กับ
ครับผมอยู่กับคอลัมน์ Mint Talk นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม ไหนว่าจะไม่แกงกันนะครับ กับเครื่องช็อตไฟฟ้าเกนะครับผม
คือมันวัดจากอันนี้ป่ะอัตราการเต้นของหัวใจ
heart rate หรือเปล่า
ตามคอนเซปต์คือถ้าเกิดใครโกหกจะ
มัน
เออ
โดนช็
จะช็อต
ใช่
อตแต่ว่าผมเคยเล่นมันสุ่มนะครับผม
ใครจะเริ่มคนแรก
แจ็คกี้ครับ
ได้อ๋อแจ็คกี้มาได้
อ่ะผมเริ่มเหรอ
เออ
ได้เลยต้องสแกนมือ
มันเป็นเอฟเฟกต์หลอกๆอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้คำถามนี้ดีกว่า
อ่ะ
ทำเพลงเสร็จไปกี่เพลงแล้วครับ
ทำเพลงเสร็จไปกี่เพลงแล้วครับ
ทำเสร็จไปสี่เพลงครับ
แต่ความจริงทำไปกี่เพลง เอ้ยรอเล่นรอเล่น โอเค
โอเคถามว่าพี่เช่กลัวมะม่วงจริงหรือไม่
ไม่กลัวมะม่วงแค่ไม่ชอบกินครับผม แล้วเออกูโดนช็อตกูตลกเลยนะเนี่ย
ก็แสดงว่าพี่กลัวมะม่วงไง
อะไรกูไม่ชอบกินเฉยๆแต่ได้คอนเทนต์นะแต่ช็อตเนี่ย
เจ๊กลัวมะม่วง
กลัว
เขาพูดแรงเลย ผมไม่ชอบกินครับ แต่ว่าผมไม่กลัว
เฮ้ย
ถ้าผมกลัวผมกลัวแมงมุมครับผม
ปรับโหมดเป็นโหมดสั่นให้หน่อยดิ
<laughs> ไม่ได้ ต้องโดนเหมือนกัน
เออ
ไม่ไม่
ทำเพลงเสร็จไปกี่เพลงแล้วครับ
ดนตรีหรือว่าเนื้อครับ
เอาดนตรีก็ได้
ถ้าในตอนนี้สี่เพลงไปครึ่งหนึ่งครับ ถ้ากูโดนกูก็จะโดนตลกเหมือนกันเนี่ย
ความจริงเสร็จไปกี่เพลง
สี่เพลงไปอีกครึ่งหนึ่งครับ
ใช่ปะเนี่ยขนาดบุคคลที่ไม่เคยพูดโกหกยังโดนช็อตเลย
เฮ้ยยัง ชอบเพลงที่แจ็คกี้ส่งมาไหมครับ
ชอบครับสุดเลยฟังครบทุกเพลงแล้วด้วย
ทำไมครับ
จริงเหรอ
โอ้ยใจเต้นตึบตับเลย
ว่าแม่งช็อต
พี่ไม่ชอบเพลงวัว
เมื่อกูกินกาแฟมาสองแก้ว
ผมขอถามพี่เติร์ดว่าในสามคนพี่เติร์ดคิดว่าตัวเองหล่อเป็นอันดับที่เท่าไหร่
โอเค
หล่ออันดับหนึ่ง
อย่า
พี่กูขอให้มันช็อต
บอกว่ามันไม่จริง
ขอคำถามที่แบบจะดูว่ามันจะช็อตไหมคำถามที่แบบมั่นใจแน่ๆ
ชื่อว่าเติร์นหรือเปล่า
ใช่ ตอบอะไรมันก็ช็อตอะ
เกนะครับ
มันแรงเหรอ
ไม่ อันนี้อาจจะเป็นเพราะเรากินกาแฟมา
ได้กินกาแฟเยอะ
ลองเดี๋ยวถามว่าชื่ออะไร
ชื่อชื่ออะไร
ชื่อแจ็คกี้ครับ ไม่โดนหรอ ไม่โดนหรอ
เอ้ยไม่โดนจริงด้วยว่ะทำไมวะ
ทำไมมันไม่โดนอยู่คนเดียวอะ
ไม่รู้
หรือว่าพี่โลกหรือเปล่า
โลกนะ
ชอบเพลงที่ตัวเองทำไหมครับ
ชอบมากๆเลยครับชอบมากๆก็อยากให้ทุกคนชอบด้วยครับ
กัดฟันทำไมอ่ะ
เซนเซอร์นะครับเซนเซอร์เซนเซอร์ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่นะครับ นอกจากผมจะไม่ชอบเพลงแจ็คกี้แล้วแจ็คกี้ก็ไม่ชอบเพลงตัวเอง
เย้ไม่ชอบเพลงตัวเอง
ชอบจริง
แล้วก็ไม่ได้หวังให้ทุกคนชอบด้วยนะครับ
ใช่
ๆผมชอบเพลงตัวเองจริงๆครับผมเพราะว่าเพลงที่ผมทำเนี่ยผมแต่งมาจากตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบด้วยครับ
ไอ้ต้องมา detector ด้วยวะ
ไม่ต้องแล้ว
ถามคำถามมาครับ
พี่เช่ชอบดูหนังญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นอนิเมะชอบครับ หนังแล้วแต่ adaptation ครับผม
โอเค
ช็อตช็อตผมว่าเครื่องเนี้ยมันไม่น่าจะมีสักครั้งที่มันไม่ช็อตสำหรับโปเช่
ช็อตช็อต
หรือมันเลือกอายุคนช็อตวะเราอายุเริ่มเยอะ
พี่เช่แพนจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้ใช่หรือไม่
ถ้าเกิดนับจากที่ปล่อยวันนี้ไป น่าจะอีกสักพักครับ
มันไม่ต้องมาถึงผมแล้วล่ะ มือมันชาแล้วเนี่ย
ยังไม่ปล่อยแต่เพลงมันเสร็จแล้วบางเพลงไงแต่ยังไม่ปล่อยมันต้อง craft หน่อย
อ่า
เฮ้ยเราต้องถามคำถามเดิมชอบเพลงกูหรือเปล่า
ชอบครับมึงหมายถึงเพลงไหนก่อน
อ๋อเพลงที่มึงเคยฟังก็ได้
อยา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 
มึงชอบเพลงกูเหรอ
เพลงตัวเองผมยังไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเพลงตัวเองเหรอ พี่เติร์ดจะปล่อยเพลงตัวเอง
ไม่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 เราต้องฉีกเว้ยปีสองพันสี่สิบสองมึงจะปล่อยเพลงแรกมึงใช่ไหม
สองพันยี่สิบสี่
สองพันสี่สิบสองครับเราข้ามไปยี่สิบปีครับยี่สิบกว่าปี
ปล่อยปีนี้ครับ
ถ้าผมจับด้วย
ยัง
มันช็อตแล้ว
มันจะไม่ย้อนเลย
มันช็อตแล้ว
ตี
มันช็อตแล้ว ยังไม่มีสักรอบเลยที่มันไม่ช็อตผมอะต้องซื้อร้านไหนมาเนี่ยเคลมได้ไหม
อ่ะเล่นเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างกับเครื่องนี้
ก็ขอบคุณสำหรับเกมไหนว่าจะไม่แกงนะครับเราโดนเครื่องนี้แกงค่อนข้างเยอะเลยฮะ
พวกผมจริงใจกันครับสิ่งที่ไม่จริงใจคือเครื่องนี้ครับผม
ครับเครื่องนี้นะครับมาทางไหนกลับทางนั้นเลยนะฮะเอาไปคืนร้าน
ใช่ไปคือร้าน
ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมไหนว่าจะไม่แกงกันนะครับผม
ผลงาน
อ๋อเอาไม่ได้ครับ
ผมขอฝากเพลงของผมด้วยนะครับ อี พี ศูนย์หนึ่ง Who I Found นะครับผมไปฟังกันได้นะครับทุกสตรีมมิ่งนะครับ
ผมขอฝาก อี พี ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ ของแจ็คกี้นะครับ ไปฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่งนะฮะโดยเฉพาะเพลง You Are My Sunshine สุดยอดเลยครับ ผมชอบมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนของตัวเองนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะกำลังทำอยู่ครับ ใจเย็นนะครับ แล้วก็น่าจะได้เห็นเพลง Live Session ที่ผมปล่อยแล้ว ทางช่องเติร์ดละพัด Official นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเพลงแน่นอนฮะ
ต้องรีบทำเลยนะ
ครับผมแล้วก็
ครับผมฝากผลงานของน้องๆและเพื่อนผมด้วยนะครับผมของแจ็คกี้ปล่อยแล้วนะครับ อี พี ศูนย์หนึ่ง Who I Found นะครับของเติร์ดเร็วๆนี้นะครับผมก็เร็วๆนี้เหมือนกันนะครับผมฝากติดตามทุกอย่างผ่านช่องทางผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตไปครับผมแล้วก็ฝาก Mint Mag นะครับผม MintTalk คอลัมน์นี้ด้วยนะครับ Mint Mag นะครับผมบอกลูกยี่สิบสองด้วยนะครับผม
ครับ
Yes thank you
โดนช็อตจนสมองตื้อเลยอะ เท่กับผมอะยังไม่มีรอบไหนเลยที่ไม่โดน
ที่ไม่โดนแสดงว่ารอบที่พูดจริงจะโดนช็อต
เออเราที่พูดจริงจะโดนช็อตรอบที่พูดไม่จริง
เออ ไอเช่ลองดู มึงลองโกหกดู
เออได้ได้ได้ ผมชื่อเติร์ลพัฒน์จักรินกำลังกิติชัยครับผมผมชื่อเติร์ลพัฒน์จักรินกำลังกิติชัยครับผมชื่อเติร์ลพัฒน์จักรินกำลังกิติชัยครับ ไม่ใช่
ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม